สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกท่านนะคะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะ วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงานเลี้ยงฉลองวันเกิดศิลปินตลกรุ่นพี่นะคะ กับศิลปินตลกพี่ตุ๋ยดอกกระโดนนั่นเองค่ะ บรรยากาศในงานวันนี้จะเป็นอย่างไร ตามมาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้มีศิลปินท่านใดมาร่วมงานกันบ้าง ตามมาเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้ก็อยู่กับเจ้าของงานนะคะ พี่ตุ๋ยดอกกระโดนนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ เอารู้สึกเป็นยังไงบ้างคะวันนี้กับวันเกิดวันนี้ และคนที่มาร่วมงานในวันนี้
ก็ ก็ธรรมดามากครับเพราะผมจัดบ่อยแต่ช่วงนี้ที่ไม่ได้จัดเพราะว่า อะไรหลายๆอย่างที่เราประสบกันอยู่เนาะมันไม่พร้อมก็เลยไม่จัดดีกว่า
จ้า จ้า
แต่จริงๆนะผมจะเป็นคนที่ วันเกิดครั้งหนึ่งผมจะคิดถึงเพื่อนก็จะอยากจะเจอเพื่อนๆเท่านั้นเองเพราะผมก็งานใครผมไปหมด
จ้า จ้า จ้า
แต่งานผม คือผมอยากให้เพื่อนมาหา
อ่า
ก็ เท่านั้นแหละครับไม่มีอะไรมากตอนนี้ขออนุญาตไปรับแขกก่อน
ได้ค่ะ ก็ โอเคค่ะขอบคุณพี่ตุ๋ยค่ะ ค่ะค่ะ แขกมากันเยอะคุณผู้ชมค่ะค่ะช่วงนี้เรามาร่วมพูดคุยนะคะ กับแขกที่มาร่วมงานกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ และนี่คือ พี่ชัยโยดอกกระโดนค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าเป็นอย่างไรบ้างคะพี่ช่วงนี้ ทำอะไรบ้างเนี่ยช่วงนี้
สอนหนังสือ
สอนหนังสือ
เป็นอาจารย์แล้วก็ขาย
จ้า
ทะเลเผา
อ่าอยู่แถวไหน
หอยแครงหอยแครงลวก
อยู่แถวไหนพี่
รามอินทรากิโลแปด
จ้า
ซอยคูบอนยี่สิบเจ็ด
จ้าและงานตลกก็ยังรับอยู่เนาะ
รับอยู่รับอยู่
จ้าจ้ามีมีงานเรียกใช้ได้
รับอยู่ ไม่ใช้ได้ก็จะมีเนี่ยมีมี
จ้า
ทีมงานก็มี มีไอ้นี่
ไอ้นี่
ไอ้นี่
ไอ้นั่นไอ้นี่นี่นั่น <laughs> โอเคอย่าลืมนะคะกับทีมงานพี่ชัยโยดอกกระโดนค่ะ
ไปได้ ยังรับงานอยู่
ยังรับงานอยู่นะโอเค
รับงานตลกอยู่
อย่าลืมค่าโฆษณาหนูสองร้อย
เออเดี๋ยวค่อยเอา
วันนี้ค่ารีวิววันนี้ด้วย
เออเดี๋ยวค่อยเอา
<laughs> โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอเคโอเคมากับลูกชาย
ลูกชาย
โอเคขอบคุณค่ะโอเคจ้าจ้าโอเคเดี๋ยวทักทายพวกพี่ๆนะคะอ่า น่าน่าน่าจะเป็นหมอค่ะ <laughs> มาเราเรามาพูดคุยกับพี่ๆกันดีกว่ามามามีใครมากันบ้างวันนี้เออนะสสวัสดีจ้า พี่เปียกยิ้มแป้นค่ะ
สวัสดีครับ
ปะปะเฮ้ยเฮ้ยไหวใครวะกล้องอยู่ทางนี้ <laughs> รอกล้องด้วยรอกล้องด้วย พี่เปียกยิ้มแป้นค่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ให้ happy birthday ป๋าเราหน่อย
ครับผมยังไงก็ติดธุระยังไงก็ต้องมาก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่เป็นรุ่นพี่ในวงการตลกอีกคนหนึ่งที่เพื่อนๆศิลปินให้การนับถือนะครับวันนี้ก็เสร็จธุระจาก
ค่ะ ค่ะ
งานนู้นจริงๆไม่เสร็จหรอกแต่ก็ทิ้งงานมาก่อนเพื่อ
ที่งานมาก่อน
มามาร่วมสนุกกันตรงนี้
น่ารักมากน่ารักพี่เปียกยิ้มแป้นตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างบ้าบ้ากันใหญ่แล้วโอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
ก่อนอื่นทำหน้าลิงหน่อย เจอ ตลกรุ่นพี่นะคะ ก็ต้องพูดคุยกันหน่อย
เจอเจอคุณดีเจต้นน้ำบ่อยๆ
จ้า
นะครับเป็นคนน่ารักสนุกสนาน
นั่งนั่งนั่งสิอ่า
ครับ ทีนี้อ่าคุณดีเจต้นน้ำเนี่ยเป็นคนน่ารักสนุกสนานนะครับแล้วก็ สร้างแต่รอยยิ้มเสียงหัวเราะตลอดที่เคยผ่านผ่านมาที่เห็น
จ้า
ครับ ก็
ค่ะพูดได้ดีมากค่ะ เอาไปเลยค่ะหนึ่งร้อย
ก็ไปงานไหนกันนั้นก็ไม่เคยพลาด
ค่ะ
เจอคุณดีเจต้นน้ำตลอดนะครับ
ค่ะ
ก็
อ่ามีอะไรอยากจะฝากไปยังช่องของหนูไหม
อ๋อไม่มีอะไรจะฝากแล้วครับนอกจากขนมเค้กสักถ้วยหนึ่ง
โอเคพี่บิ๊กจ้อยนะคะ
ครับบิ๊กจอยเจอบิ๊กจอยเชิญ
บิ๊กจ้อยเชิญยิ้มโอเคมีงานมีงานอะไรก็อย่าลืมน้องๆนะเอาใส่ถุงหิ้วไปด้วยนะคะ
ครับผม ก็ อ่าครับผมครับ
โอเค
ยินดีครับยินดีได้ร่วมงานคุณดีเจต้นน้ำเนาะ
ค่ะ
ก็
ซึ่งเป็นตลกหน้าใหม่ที่ไฟแรงมาก
สนุกสนาน นี่
แล้วก็ดูเซ็กซี่แล้วก็สวยมาก
ตลกที่สวยที่สุดในประเทศไทย
ใครๆก็พูดอย่างนี้ค่ะพี่หนูจะเถียงก็เถียงไม่ได้
ครับ
หน้าตามันบ่งบอกอยู่
นี่ หลักฐานมันฟ้อง
หลักหนักใจมากทุกวันนี้
ครับครับ
<laughs> ขอบคุณพี่บิ๊กใจค่ะคุณค่ะนะคะอ้าวเรามาพูดคุยกับพี่ๆศิลปินกันนะคะ เอาเราคุยกับน้องสาหน่อยนะคะ
ครับผมแล้วก็สักพักก็จะมีวงสองวงมา
สา สวัสดีจ้า
ที่เรา
สัมภาษณ์น้องสาหน่อยจ้า
ค่ะ
นี่นะคะ สาลินีดอกกระโดนค่ะ
แล้วก็พี่
อ้าวคุยคุยหน่อยคุยหน่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยพรให้ป๋าหน่อยให้ป๋าตุ๋ยเราหน่อย
ค่ะก็วันนี้วันเกิดพ่อนะคะ ในฐานะที่อยู่กับพ่อมานานแสนนานก็ขอให้พ่อมีความสุขเยอะๆคิดหวังสิ่งใดขอให้พ่อสมใจปรารถนาทุกประการนะคะ
จ้า
ค่ะ
น้องสาลินีดอกกระโดนค่ะเอาทำหน้าลิงหน่อยเออ
เฮ้ยนมใหญ่กว่านมเมียกูด้วยเว้ย
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับพี่พลนะเขารู้แล้วว่าใครเป็นใครแต่พี่ยังไม่รู้ว่าใครงานนี้ใครเป็นใคร
เออพวกเราไม่ค่อยมาสี่ห้าปีแล้วไม่เคยขึ้นเวที
ครับก็มีทั้งผู้กำกับมีทั้งเจ้าของที่ดินมีเศรษฐีมาเยอะแยะมากมาย
เลอ เลอ
แล้วก็ดูงานตอนนี้สี่ทุ่มกูยังไม่ได้อะไรสักบาทเลย อาเชิญนะครับสนุกสนานกันเนาะ
เชิญเชิญพี่พลจัดการพี่พล
จ้าจ้าจ้า
ก็ เรียนเชิญ พี่ตุ๋ยพระแซะครับผู้กับตุ๋ยนะครับเราไม่ขึ้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้อวยพรทีเดียวดีกว่าเนาะ ครับผมครับผมแล้วก็เพื่อนเพื่อนศิลปินขึ้นมาข้างบนเวทีดีกว่าเนาะ
เพื่อนศิลปินขึ้นมา
เดี๋ยวพี่ขวัญถ้าจะอวยพรเดี๋ยวเอาไมค์ลงไปข้างล่างนะครับศิลปินเพื่อนเพื่อนศิลปินน้องๆทุกคนนะครับ มาไอ้พี่น้องขวัญน่ารักอีกคนสวยตั้งแต่เด็ก แต่ตอนนี้แก่แล้วมันก็แก่เหมือนเดิม นะครับเอาเอาเชิญเชิญครับ ไอ้ขาอาอาบิลลี่แล้วก็อะไรน้องที่มา
จิ๋วจิ๋วจิ๋ว จิ๋วขึ้นมา
เปิดเพลงหน้าร้องนะดีเจนะ
มันไส้ตัว
เออ ตอนนี้เรารอเวลาอยู่แปลงไทยเป็นคุณโยนะ
ครับผมครับแล้วเพื่อนเพื่อนอย่างนั้น
เอาไงดีพี่บอลเอาไงดีครับ
ครับกำลังมองอยู่ว่า เฮ้ยไอ้นี่มึงขึ้นมาสิ
ไอ้ฮะ เก่งเก่งกองบิน
ฮะ
ไอ้เก่งผีน้อย
เก่งเก่งขึ้นมาดิ
ขึ้นมา
เวทีทาง
จริงๆแล้วเราอยากได้ภาพของความเป็น
เป็นเพื่อน
พี่น้อง
ของศิลปินร่วมกัน
พี่ตุ๋ยขึ้นมานะพี่ตุ๋ยขึ้น
เก่งมากเลย
คนละคนเป็นงามไส้ พี่หนึ่งพี่หนึ่งครับ เชิญฮะ อ่า ใครที่ มี connection ที่ดีแล้วก็มีอะไรที่เราจะพึ่งอาสา
ได้เพื่อนๆที่รักใคร่ปรองดองกันขึ้นมาเลยครับลูกครับผมคุณเอ๊ะขึ้นมาด้วยนะครับ คุณเอ๊ะขึ้นมาด้วย
แล้วสื่อมวลชนต่างๆช่วยช่วยทำข่าวในวันนี้ เป็นวันที่พวกเรามาเจอกันแล้วยิ่งใหญ่มาก
เปิดเพลงเลย Happy Birthday เลย
อ้าวพร้อมเลย อาจารย์มุ้ยอาจารย์มุ้ยอยู่ไหนเอ่ย เฮ้ยอาจารย์ต้องต้องขึ้นครับอาจารย์นัทด้วยอาจารย์หน่องด้วยเชิญครับเชิญครับขอกราบเรียนเชิญที่ พี่บุญนะด้วยแต่เวทีอาจจะไม่พอเนาะ พี่บุญนะพี่วัด
ยังอีกยาวนะครับสำหรับเพลง ขอกราบประทานอภัยสำหรับแขกผู้เกียรติที่มาใช้บริการที่นี่ อาจจะไม่เสียนิดนึง
วันนี้มีความสุข
ลูกเจ้าของลูกเจ้าของวันเกิดไว้ปิดพัดลมหน่อยไว้
พี่โป๊เชิญด้วยครับ
วันนี้เป็นวันเกิดของพี่ตุ๋ยดอกกระโดนฟีเวอร์
ติ๊กคุณติ๊กอยู่ไหนฮะคุณติ๊กใครก็ได้ฮะเรียนเชิญเลยฮะ ลูกชายของคุณตุ๋ยดอกกระโดนนะครับ นะฮะ แล้วก็เป็นเจ้าของร้านนี้ด้วยนะฮะ ขอเรียนเชิญครับ ข้างหน้าเลยฮะข้างบนเลยก็ได้ฮะ ข้างบนเลยฮะข้างบนเลย ขอขอเชิญเพื่อนติ๊กนะฮะขึ้นข้างบนด้วย ขึ้นขึ้นขึ้นบนเลยขึ้นบน ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนเออขึ้นไปพูดข้างบน อะไรเจ้าของร้านจะมาคุยอะไรข้างล่าง อ่ะ อ่านี่ฮะเป็นลูกชายของคุณตุ๋ยดอกกระโดนนะครับ อ่ะ เอาไป
ครับก็ขอบคุณนะครับเขาไม่ใช่ขอบคุณ ก็ขอให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็สมหวังทุกประการนะครับผม
อ่ะค่ะ ก็
เดี๋ยวสิ
ค่ะอ่ะ
อ่ะพูดเลย
ก็อาจารย์อาจารย์นะหรืออาจารย์หน่องนะคะที่ทุกท่านรู้จักก็เรียกว่ารู้จักกับพ่อตุ๋ยมาตั้งแต่เกิดน้องติ๊กนี่ก็เล่นกันมาตั้งแต่เด็กนะคะก็ ในในฐานะที่เป็นทั้งลูกเป็นทั้งหลานเลยนะเพราะรู้จักทั้งตระกูลเลย <laughs> ก็ คุณพ่อเนี่ยมีดาวอาทิตย์เป็นเกษตราธิบดี นะคะมีดวงที่มีความแข็งแรงก็คือชื่อเสียงโด่งดังนะคะมีดาวพุธนะคะเป็นดาวการเงิน ก็คือในเรื่องของการเงินนั้นก็เป็นเกษตราธิบดีที่มีความเข้มแข็งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นดวงเข้มแข็งอย่างนี้มาเจ็ดสิบปีแล้วค่ะถ้าจังหวะไหนที่ดีก็จะรุ่งเรืองอย่างมากและจังหวะนี้เจ็ดสิบปีนี้ก็ขอให้รุ่งเรืองสืบต่อไปทั้งปีนี้ปีหน้าและปีไหนๆก็เฮงเฮงเฮงปังปังปังรวยรวยรวย
Happy birthday to you.
งั้นผมให้ผู้ที่มีวุฒิสูงก่อน
อ่า
เดี๋ยวให้พี่หนึ่งก่อนดีกว่าครับพี่หนึ่งขอเชิญพี่หนึ่งครับ
เสียหนึ่งเสียหนึ่ง
น้องชาย น้องชาย อ่ะนะครับก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่ตุ๋ยเนาะที่รักกันเป็นอย่างยาวนานนะครับจริงๆแล้วเนี่ย อะไรนะ นะครับพี่ตุ๋ยผมก็ขอให้พี่ตุ๋ย อยู่กับผมนานๆนะพี่เนาะนะครับดูแลกันหลายๆอย่างนะครับขอบคุณมากครับครับ
ก็ปีนี้เป็นปีที่เจ็ดสิบแล้วนะพ่อ ทำอะไรก็ระมัดระวังหน่อยพ่อพ่อที่ทำงานทำงานทุกวันเลยครับไม่ค่อยเห็นเขาหยุดพักกลับบ้านทีก็สี่ห้าทุ่มนะครับ พ่อนี่ก็เป็นคนขยันทำงานนะทำทุกวันทุกคืนจริงๆครับไม่พ่อครับพ่อมีคำว่าเหนื่อยในใจบ้างไหม
มึงจะบวชทันพ่อมึงอยู่หรือเปล่า
ท่านอยู่แล้ว พ่อครับขอถามหน่อยได้ไหมครับ พ่อมีอะไรจะบอกคนในงานไหมครับ
ก็ขอบคุณนะฮะพี่นกการท่าเรือ แล้วก็น้องไพรัตน์นะฮะ ใครอยากจะติดลิฟต์ขึ้นบ้านนะแต่ตอนนี้ตอนนี้เขาเริ่มไม่ทำแล้วเขาเริ่มให้ลูกน้องทำตอนนี้เขาลงเขาลงการเมืองลงท้องที่แล้ว อ่ะ Happy birthday Happy birthday to you
ใครเรียกกูวะ
สงกรานต์ที่แกอวยพรให้พ่อแกเนี่ยแกเคยถามบ้างไหมว่าพ่อแกไปอยู่ตรงไหน มีแม่เอ็อยู่ไหม หรือว่าอยู่กับอาตุ๋ยอยู่กับอามิน
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ช่วงเนี้ยชีวิตพวกเราอยู่กับทีมเนี้ย ไม่ได้ไปไหนเลย อยู่กับแก๊งยันหว่างเนี่ย ไม่รู้ไม่รู้ที่เข้าแก๊งมาเนี่ย โดนบังคับเข้าหรือว่าโดนถีบเข้ามา ขอบคุณขอบคุณก็ต้องขออภัยท่านผู้เกียรติทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ขอวันหนึ่งนะครับแล้วก็จากนี้จะเป็นความบันเทิงต่อเนื่องนะครับเพราะพวกเราเนี่ยวันนี้มีวันเกิดหมวดยาด้วย จริงๆแล้วจะให้มันจัดด้วยกันที่นี่แหละหมวดยาสนบินอะไรอะไรนะนิมิตใหม่ นะครับจริงๆแล้ววันนี้เจ้านายให้จัดที่โน่นก็เลยแยกกันจัด เราเกิดวันที่ห้าด้วยกันขอบคุณทุกท่านนะฮะขอบคุณพี่นกการท่าเรือนะครับพี่ต่อยนะครับวันนี้โอ้โหเป็นเขาแล้วเนี่ย สิบอ่ะเอางี้ดีกว่าถ้า คือเราพวกเราก็ตระกูลพ่อค้านะ ก๋วยเตี๋ยวเกิดมากับก๋วยเตี๋ยวนะแต่ว่าโอ้ ผลงานก็รู้สึกรู้อะไรเนี่ยเข้าตาเข้าตา ขอบคุณ น้องปุ๊นะฮะขอบคุณน้องเอสขอบคุณน้องไพรัตน์ขอบคุณอาจารย์นองขอบคุณ แก๊งสาวๆผู้สาวขี้เมา ขอบคุณแก๊งยันวางขอบคุณวันนี้ ลองเอสกับลอง ลองเนติดภารกิจอยู่ มึงจะไปตั้ง อย่าบอกว่าติดไว้ตั้งด่านจากพวกกูอยู่ข้างนอก ขอให้ติดภารกิจจริงๆเถอะ ไม่มีไม่มี ขอบคุณอาจารย์แจ็คนะฮะอันนี้คือผมก็อยู่กับกับท่านนั่นแหละ ทำงานด้วยกัน แต่ตอนนี้อาจจะไม่มีผลงานอะไรดูเด่นมากมายเพราะว่า คนคนเดียวเนี่ยจะทำอะไรหลายอย่างให้ความสำเร็จมันจะยากหน่อย มันจะเป็นไปไม่ได้ ขอบคุณตอนนี้มีคนที่มีพระคุณกับผมที่สุดคือพี่มาลัย พระโอ๊ตเนี่ยตอนนี้ คือทำให้ผมผ่านวิกฤตไปได้ นะครับ น้องหนึ่งก็ดี อ่ะรบกวนเวลาแค่นี้ดีกว่าเพราะไม่อยากจะพูดเยอะถ้าอยากจะพูดเยอะผมไปพูดที่โต๊ะเลยแต่ตอนนี้วาบันเทิงรออยู่บนเวที ผมขอ ตอนนี้น้องรอดารันเพิ่งมาถึงนะ ขอบคุณนี่น้องคิวด้วยเนี่ย ตั้งแต่ผมเปิดหมูกระทะอยู่ที่รังสิตช่วยกันมาตลอด ไม่เคยทิ้งกัน และคนนี้คนนี้ไม่ธรรมดาด้วย
ครับผม อ่าก็ขอบพระคุณอาอาตุ๋ยเป็นอย่างมากนะครับ ก็ขอบคุณกราบสวัสดีอาทุกตุ๋ยเลยนะครับ ตุ๋ยตุ๋ยทั้งหลาย ก็ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยที่ได้มาโชว์ในวันเกิดวันนี้นะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่คือภาพบรรยากาศของงานในวันนี้ทั้งหมดเป็นอย่างไรกันบ้างคะพากินพาเที่ยวพาชมพาเพลินเมาท์มอยโดยดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มอย่าลืมนะคะ เราจะพาคุณไปเที่ยวไปเมาท์มอยพากินพาเที่ยวทั่วประเทศไทยเลยติดตามกันไปเรื่อยนะคะเวลาคุณเครียดคุณก็จะได้เครียดหนักกว่าเดิมนะคะเฮ้ สาลินีเฮ้ดีเฮ้ แฮ่ไม่แฮ่ไม่ออกแล้ว น้องสาน้องสาสาลินีดอกกระโดนอ่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะแล้วเจอกันค่ะ โอเค